สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับ FootballLife ครับทัศนบันบานด้านกีฬาฟุตบอลกับผมแอดมินเจ้าของช่องนะครับมาฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืน Monday Night อีก2คู่ที่เหลือนะครับนัดที่30ของฤดูกาลใครเจอใครบ้างเดี๋ยวไปฟังทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับแอดมินเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับช่วงการแข่งขันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจบลงไป4คู่4สนามนะครับผลการแข่งขันก็มีดังนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันโดนเบิร์นลี่นำก่อน 2-0 ก็ยิงแซงชนะไป3-2ครับนิวคาสเซิล บูกับสเปอร์อย่างสุดมันนะครับผลัดกันนำผลัดกันตีเสมอท้ายที่สุดแล้วแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์2-2นะครับส่วนแอสตันวิลล่าครับเพิ่มโอกาสในการลุ้น top four ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ชนะฟูแล่มไป3-1นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นเป็นคู่ดึกโดนไบรตันนำก่อนก็ยิงแซง2-1จากมาคัสแรดฟอร์ดและก็เมสันกรีนวูดนะครับทำให้รักษาอันดับ2ไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ ส่วนค่ำคืนนี้มีลงสนาม2คู่นะครับตอนเที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซ2ทีมนี้ต้องบอกว่าเดาใจเดาทางบอลยากมากนะครับเอเวอร์ตันเองแม้ว่าตอนนี้อยู่อันดับ8นะครับมีลุ้น top four กับเขาด้วย แล้วก็ผลงานในระยะหลังก็มักจะออกการแกว่งๆนะครับโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน ที่เคยฝากผีฝากไข้ได้ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับเมื่อเจอปัญหาการบาดเจ็บก็ผลงานดีไม่ต่อเนื่องนะครับรวมถึงริชาร์ลิซอนเองก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนกันอ่ะ เมื่อมาเจอกับคริสตัลพาเลซก็เป็นทีมที่เดาทางยากอีกเหมือนกันนะครับบทจะดีก็ดีใจหายบทจะแย่ก็โดนยิงเละเทะเหมือนกัน ทั้งสองทีมมาเจอกันชั่วโมงนี้นะครับดูศักยภาพแล้วเอเวอร์ตันเจ้าบ้านอาจจะเหนือกว่านิดหน่อยนะครับถ้าหากจะต้องเลือกทีมชนะจริงๆผมก็คิดว่าเอเวอร์ตันน่าจะเบียดชนะ คริสตัลพาเลซได้นะครับแต่สกอร์เนี่ยน่าจะมีการยิงกันทั้ง2ทีมนะครับอาจจะจบที่ 2-1 3-2 อะไรประมาณนี้แต่นะครับแอดมินขออนุญาตเลือกสกอร์นี้แล้วกันนะครับผมให้เอเวอร์ตัน2คริสตัลพาเลซ2ครับไปอีกหนึ่งคู่ตอนตี 2:15 นาทีนะครับมาป่าวูฟแฮมตัน เกมล่าสุดนี่เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลมา 0-1 นะครับแล้วก็ได้พักยาวมานะครับแล้วก็เวสต์แฮม ก็มีทั้งเสมอกับอาร์เซนอลในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับทั้งที่ครึ่งแรกนั้นนำก่อน 3-0 โดนอาร์เซนอลตีเสมอ 3-3 ย้อนกลับไปช่วงกลางเดือนมีนาคมก็บุกไปแพ้กับแมนยูมา 0-1 เพราะฉะนั้นระยะหลัง เวสต์แฮมก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเมื่อมาเจอกันชั่วโมงนี้กับวูฟผมก็ยังรู้สึกว่าวูฟแฮมตันแม้ผลงานจะ drop กว่าเวสต์แฮมในปีนี้นะครับแต่ก็น่าจะสู้กันได้ด้วยคุณภาพของนักเตะที่มันไม่ ไม่ทิ้งกันมากนะครับซึ่งเวสต์แฮมเองอาจจะดูมีความแน่นอนหรือคงเส้นคงวามากกว่าวูฟแฮมตันเท่านั้นเองแต่ด้วยฝีไม้ลายมือของนูโนซานโตครับผู้จัดการทีมของวูฟก็คงจะไม่ปล่อยให้เวสต์แฮมบุกมาลูบคมง่ายๆนะครับซึ่งก็มองว่าน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่อาจจะแบ่งแต้มกันดีไม่ดีนะครับวูฟแฮมตันเจ้าบ้านอาจจะเฉือนชนะขุนคอนเวสต์แฮมก็เป็นได้เพราะนั้นจิ้มไปที่วูฟ1เวสต์แฮม1ครับนี่เป็นทัศนะ โดยส่วนตัวนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในการเชียร์ฟุตบอลแล้วกัน ช่วงหัวค่ำนะครับเดี๋ยวแอดมินอาจจะมีการจัดรายการพูดคุยคอลูกหนังนะครับในช่วงเรียกว่าคุยก่อนเกมแล้วกันนะครับกับโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์นี้ที่ทีมเชียร์ของแอดมินนะครับหงแดงลิเวอร์พูลจะยกพลบุกไปเยือน ถิ่นของเรอัลมาดริดนะครับอดีตแชมป์13 สมัยเป็นอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆก็มาร่วมแสดงทัศนะได้นะครับว่ามีความมั่นใจความพร้อมของทั้งสองทีมคร่าวๆนะครับถือว่าเป็นการพูดคุยกันสบายๆอ่ะฝากไว้เป็นเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม FootballLife เอาไว้ครับท่านจะมาเจอกับการพากย์เสียงสดนะครับโปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลรวมถึงโปรแกรมทีมอื่นๆนะครับแมตช์ที่สำคัญที่มีความหมายกับอันดับตารางคะแนนกับการเข้ารอบตกรอบนะครับก็จะมาเจอกับแอดมินแน่นอนรวมถึงคลิปฟันธงใส่สกอร์คลิปไลฟ์พูดคุยนะครับรวมถึงการแสดงทัศนะด้านกีฬาฟุตบอลแบบบ้านๆนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ